นะครับ
ค่ะ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการทำบุญแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องของพระพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธนะครับนอกจากบทบาทในเรื่องของการให้กล่อมเกลาจิตใจให้ความสุขความสงบของพี่น้องประชาชนคนไทยมาอย่างช้านานแล้ววัดถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจศูนย์รวมของชุมชนครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนสามสิ่งนี้ครับยึดโยงมาอย่างช้านานโดยเฉพาะในสังคมของไทยครับบ้านเองก็เป็นที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนพอประชาชนเข้าไปอยู่มากๆก็จะมีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจนะฮะการมีศูนย์รวมจิตใจที่ดีแล้วหลายๆพื้นที่ก็จะมีโรงเรียนเข้าไปด้วยนะครับเป็นการกล่อมเกลาจิตใจปลูกฝังความสอนต่างๆนะครับรวมทั้งอบรมให้ความรู้กับน้องๆนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเองก็ประกอบด้วยคนไทยหลากหลายชาติพันธุ์ครับหนึ่งในนั้นเองก็คือคนมอญหรือว่าคนรามันหลายท่านอาจจะรู้จักกันดีนะฮะเพราะว่าอาศัยอยู่กับคนไทยเราแบบพี่แบบน้องมาอย่างช้านานนะฮะ
ค่ะ
ชุมชนชาวมอญเนี่ยส่วนใหญ่จะกระจายอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจากตั้งแต่อยุธยาลงมาถึงกรุงเทพหลายชุมชนนะฮะชาวมอญส่วนใหญ่ก็จะตั้งบ้านเรือนทั่วไปตามที่ราบลุ่มแม่น้ำบริเวณภาคกลางบางส่วนก็ตั้งภูมิลำเนาอยู่แถบภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนนครสวรรค์อุทัยธานีส่วนทางภาคอีสานนะครับก็จะมีในส่วนของโคราชนะครับเล็กน้อยอพยพลงไปทางใต้อย่างชุมพรสุราษฎร์โดยมากจะเป็นแหล่งที่พระเจ้าแผ่นดินนั้นโปรดเกล้าพระราชทานที่ดินทำกินให้ตั้งแต่ช่วงที่อพยพเข้ามาใหม่ๆนะฮะ
ค่ะ
ที่ประเทศไทยเรามีองค์กรหนึ่งนะฮะชื่อว่ามูลนิธิรามันรักษ์นะครับเขาพยายามที่จะเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสำรวจศิลปะวัฒนธรรมที่ยังคงเหลืออยู่ตามชุมชนมอญแบบชุมชนดั้งเดิมนะครับซึ่งบางชุมชนก็ปิดตัวเองนะฮะมาอย่างยาวนานอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ทีมงานมูลนิธิรามันรักษ์และชมรมพระนิสิตมอญมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ได้ลงพื้นที่ที่ชุมชนมอญบ้านบางลำพูหรือว่าและบริเวณบ้านคุ้งตำหนักที่อำเภอบ้านแหลม
ค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีนะครับไปสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างชาวมอญที่อยู่ด้วยกันเองด้วยนะครับ
ค่ะเราจะเห็นได้ว่าสำหรับชุมชนชาวมอญในประเทศไทยหลายชุมชนนะคะมีความเข้มแข็งแล้วก็มีการรักษาอัตลักษณ์ไว้ได้อย่างน่าภาคภูมิใจค่ะวันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูสักสองชุมชนแล้วกันเริ่มด้วยชุมชนมอญบ้านบางลำพูค่ะมีครอบครัวคนมอญเชื้อสายไทยอยู่ด้วยกันประมาณสองร้อยครอบครัวเริ่มต้นอพยพมาจากเมืองหงสาวดีขณะนี้ในปัจจุบันยังเป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ความเป็นอยู่มอญให้เห็นอยู่บ้างอย่างเช่นในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างงานเข้าพรรษาหรือว่างานสงกรานต์ค่ะ อีกชุมชนหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ชื่อว่าชุมชนบ้านคุ้งตำหนักนะคะก็อยู่ใกล้กันกับชุมชนแรกมีคนมอญเชื้อสายไทยอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ครัวเรือนและคนมอญเขามีภาษาเป็นของตัวเองนะคะชาวบ้านที่นั่นชาวชุมชนมอญสามารถที่จะสื่อสารกันด้วยภาษามอญแต่ก็เหลืออยู่ไม่มากพอกับชุมชนมอญบ้านบางลำพูค่ะ การขับเคลื่อนงานของมูลนิธิรามันรักษ์ที่ทำพลังบวรขึ้นมาถือว่าทำอย่างต่อเนื่องมานานแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ
ครับ
ทำได้อย่างนี้ก็เพราะมีสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยผลิตหนังสือออกมาเล่มหนึ่งชื่อว่าธรรมนูญผีมอญค่ะและทราบว่าอนาคตอันใกล้นี้เดี๋ยวกำลังจะขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจฐานรากโดยมีสิบชุมชนมอญนำร่องทั่วประเทศไทยเพื่อสร้างชุมชนมอญไปสู่ความมั่นคงและจะกลายเป็นโมเดลสำหรับการจัดสรรชุมชนการสร้างชุมชนที่มีความเข้มแข็งรักษาอัตลักษณ์ไว้ได้ในยุคปัจจุบันอย่างยั่งยืนค่ะ